Independent Sample T-test เลย นั่นก็คือตัวแปรอิสระเป็นเชิงคุณภาพเหมือนกัน ส่วนตัวแปรตามเป็นเชิงปริมาณก็คือเป็นแบบ rating scale เหมือนกัน แต่ตัวนี้ที่มัน advanced กว่า Independent Sample T-test นั่นก็คือ ตัวแปรอิสระ ตัวแปรต้นน่ะ จะต้องมีมากกว่า 2 กลุ่มขึ้นไป ยกตัวอย่างเช่น อาชีพ ตัวแปรต้นเป็นอาชีพ แล้วในแบบสอบถามของเรา มันมีหลาย choice มีมากกว่า 2 choice ขึ้นไป มีรับราชการ มีพนักงานเอกชน มีธุรกิจส่วนตัว มีเกษตรกร อะไรอย่างเงี้ย มากกว่า 2 choice ขึ้นไป ไม่เหมือนเพศนะคะ เราก็จะใช้ one way ANOVA มีกลุ่มไหนที่ไม่ได้ใช้ one way ANOVA บ้าง เพราะว่าส่วนใหญ่ปัจจัยส่วนบุคคลของเราที่เราเลือกมาใส่กรอบ นอกจากเพศแล้ว เราใส่อะไรกันไปบ้าง อายุมีมากกว่า 2 choice การศึกษา ป.ตรี ป.โท ต่ำกว่าป.ตรี ป.ตรี สูงกว่าป.ตรี อย่างนี้ใช่ไหม มีมากกว่า 2 choice แบบนี้เป็นต้น อาชีพ สถานภาพ รายได้นะคะ แล้วตัวแปรตามก็เป็น rating scale เหมือนเดิม ระดับความคิดเห็น ระดับความพึงพอใจ เราจะใช้ one way ANOVA ซึ่งใช้ทุกกลุ่มเนาะ คราวนี้นะคะ มาที่โปรแกรม ตัวสไลด์นี้เอาไว้ทวนเนาะ มีคำสั่งให้ มีคำสั่งให้ มีวิธีการทำให้ มีการอ่านค่า output ให้ แต่อาจารย์จะไปเปิดใช้โปรแกรมเนาะ มีวิธีการทำ step ที่2 มันจะเยอะนิดนึงอันเนี้ย <laughs> มีวิธีการเลือกค่า เพื่อเอามาใส่ในตารางบทที่ 4 จะยาวเลยแหละอันนี้ เลือกอะไร one way ANOVA นะคะ ในที่นี้เราจะใช้ one way ANOVA แล้ว อ่ะ พอเลือก one way ANOVA ปุ๊บ หน้าต่างมันก็จะคล้ายๆกับตอนที่เราทำ independent sample t-test นะคะ ก็คือหาตัวแปร ตัวแปรตาม อาจารย์เอา loyalty นะคะ ถ้าใครอยาก output เหมือนอาจารย์ก็ลองเลือกตัวแปรตามอาจารย์ อาจารย์เอา loyalty เป็นตัวแปรตามนะคะ ใส่ไว้ในกล่องข้างบนเหมือนเดิม แล้วอาจารย์ก็จะเอาตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระ เอาอายุละกัน อายุนะคะ ใส่ไว้ในกล่องด้านล่าง ตัวแปรตามอยู่ข้างบน ตัวแปรต้นอยู่ข้างล่าง แล้วก็กดโอเค นะคะ มันก็จะขึ้นมา 3 ตาราง หลักๆเราจะไปดูที่ตาราง ANOVA ก่อน ดูที่ตาราง ANOVA ว่า อายุเนี่ยมันมีผลต่อ ระดับความจงรักภักดีแตกต่างกันหรือเปล่าในแต่ละช่วงอายุ ซึ่งเวลาเราอ่านเราก็จะพิจารณาค่า sig เหมือนเดิม เนาะพิจารณาค่า sig กรณีนี้ค่า sig 0.346 คำถามมีอยู่ว่า อายุมีผลต่อระดับความจงรักภักดีแตกต่างกันหรือเปล่า ถ้าค่า sig อาจารย์ได้ 0.346
ไม่รู้
ไม่แตกต่างถูกต้องค่ะ เพราะมันมากกว่า 0.05 ยอมรับ H0 แสดงว่าไม่แตกต่างกัน เนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องลองไปทำ เดี๋ยวอาจารย์จะหาตัวที่แตกต่างให้
อาจารย์ครับ sig นี่คือ 0.05
0. ส่วนใหญ่จะใช้ที่เกณฑ์ 0.05 แต่มันมีที่ระดับอื่นด้วย ไม่ออกข้อสอบละกัน <laughs> ออกที่ 0.05 เดี๋ยวอาจารย์หาตัวอื่นที่แบบมัน sig เยอะๆก่อน เธอจะได้ดูค่าได้ อาจารย์ test output ก่อนนะ แป๊บหนึ่ง
โอเค
อ่ะโอเค อาจารย์ test output นิดหนึ่งเพื่อให้เขาเรียกว่าอะไร มันมีผลที่หลากหลายขึ้น สมมุติว่าอาจารย์ลอง นะคะ ลองเปลี่ยนตัวแปรตามเนาะ one way ANOVA นะคะ ตัวนี้ยังอยู่ที่คำสั่งเดิมอยู่นะ แต่อาจารย์จะลองเปลี่ยนตัวแปรตามเพื่อให้ output มันหลากหลายขึ้น คราวนี้อาจารย์ลองเอาตัวแปรตามของอาจารย์ สมมุติเป็นด้าน product price place promotion 4P 4 ด้าน นะคะ ด้านรวม 4 ด้าน product price place promotion ตัวแปรต้นเป็นอายุเหมือนเดิมนะคะ อาจารย์ก็จะลอง run ดู คราวนี้ก็จะได้ output ออกมา ตามตัวแปรทั้ง 4 ด้านที่เราใส่ เนาะ คราวนี้คำถามของอาจารย์คือมีตัวแปรด้านไหนบ้างที่มันมีความแตกต่างกันตามอายุตามกลุ่มอายุ ด้าน Product มีด้านอื่นอีกไหม
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มี คราวนี้มาดูเนาะ เวลาเราอ่านเราก็จะดูค่า sig เหมือนเดิม ค่า sig มีด้านแรกด้านเดียวนะคะ ด้าน Product ของอาจารย์ มีค่า sig น้อยกว่า 0.05 ตัวนี้ ส่วนด้านอื่นมากกว่า 0.05 ทั้งสิ้น แสดงว่าด้านแรกด้าน Product เนี่ย มันมีความแตกต่างกันตามกลุ่มอายุ เราจะเอาด้านที่มีค่า sig น้อยกว่า 0.05 มาทำ post hoc ต่อ รู้จัก post hoc ไหม <laughs> รู้จักแหละ แต่ลืม รู้จักแหละ <laughs> คราวนี้เราก็กลับมาที่คำสั่งเดิมเนาะ one way ANOVA คำสั่งเดิม สิ่งที่เราจะทำเพิ่มเติมนั่นก็คือเราจะเอาด้านอื่นๆที่ไม่ sig กลับคืนไป ให้เหลือแค่ด้านที่มัน sig ด้านที่มันแตกต่างกัน กรณีนี้คือด้านแรกนะคะ ด้าน Product ตามที่อาจารย์รัน ให้เหลือแค่เฉพาะด้าน sig นะคะ ย้ำให้เหลือแค่เฉพาะด้าน sig แล้วเราก็มาเลือก post hoc นะคะ เลือกปุ่ม post hoc ติ๊กวิธี มีคุณวิธีอะไรบ้าง เชเฟ่ ถูกต้อง ไม่รู้ว่า ดูตามสไลด์แน่เลย นะคะ เลือกปุ่ม post hoc ติ๊กวิธีเชเฟ่ เป็นวิธีที่ 4 ฝั่งซ้ายมือนะคะ กล่องที่ 4 แถวที่ 4 เชเฟ่เสร็จเราก็คลิก continue นะคะ เสร็จแล้วก็มาเลือกที่ option option ติ๊ก descriptive นะคะ มีรายละเอียดอยู่ในสไลด์อยู่แล้วนะคะ ติ๊ก descriptive แล้วก็กด continue เสร็จแล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ ใครไม่ทันตรงนี้สามารถตามจากสไลด์ได้นะคะ คราวนี้เนาะมันก็จะขึ้นตาราง descriptive มาตารางแรก เดี๋ยวเราจะใช้ค่า mean ของมันไปใส่ในตารางบทที่ 4 อันนี้ขอเก็บไว้ก่อน แล้วมันก็จะขึ้นตาราง multiple comparison นะคะ ตัวตารางตัวนี้คุ้นไหม คุ้นวิธีการดึงตัวเลขไหม ดึงเป็นคู่คู่ เดี๋ยวเปิดตารางให้ดูก่อน เดี๋ยวอาจารย์เปิดตารางอันนี้ให้ดู ตามตัวแปรต้น อันนี้ตัวแปรต้นของอาจารย์เป็นระดับการศึกษาเนาะ มี3 choice ต่ำกว่าป.ตรี ป.ตรี แล้วก็สูงกว่าป.